สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพอกับยายวาดอีกแล้วนะจ๊ะมื้อนี้ พาขึ้นเขาเก็บเห็ด คือเก่าละจ้ะ ว่ามื้อนี้เฮาก็ สิโศกสิมานบ่เนาะ ไปหมองเป้าหมายเก่า
สวัสดีครับ
จงจีไว้จักสิทันเพิ่นบ่
ไปรุ่นเบิ่งพี่น้อง
ดกอยู่เด้พี่น้องจีมก็ได้ แต่ว่าสิทันบ่เท่านั้นเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามื้อนี้
เห็นรถขึ้นหลายคัน
ไปลุ้นนำกันมึงยาวๆค่ะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ทั้งเว้าทั้งย่าง ย่านบ่ทันเพิ่น ขอนเดียวกันเนาะจ้ะ ไปลุ้นเบิ่งเนาะจ้ะเนาะสิย่างลุ้นนำกันเบิ่ง หลังจากที่เฮาพอจีไว้เฮาสิ ทันเพิ่นบ่เนาะจ้ะเนาะ สิโศกสิหมานบ่ มื้อนี้ ออก พรรษาลาพระเจ้าแล้วก็ลุยตัวคือเก่าล่ะพี่น้อง ก็ ขอบคุณผู้ที่เขามาให้กำลังใจ ยายวาดก็พอเบาเขตเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆไปค่ะพี่น้องบ่ต้องพูดพร่ำทำเพลงย่านบ่ทันเพิ่น พ่อเบาเขตแล่นติ้วเลย ข่าวแน่นะจ้ะพี่น้องเอ้ย
พี่น้องพี่น้อง
ถามเมียเนี่ยเมียยังบ่ทัน พี่น้องเอ้ยออกหลายคือเก่าเลยจ้ะ
หลายกว่าเก่าเลยพี่น้อง
ป้า ดตัวพี่น้อง มึงน้ำเนี่ยมึงน้ำมึงน้ำ ปาดตัวจ้ะ
ไม่ทราบดิ
เอาเลยเอาเลย โอ้ยเก็บเลยเจ้า ได้บาดไปบ่ได้พี่น้อง ลงลงลงนี่บ่ได้ ยังไม่ไหวเท่าสองมือ เออ โอ้ยพี่น้องก็ยังยันบ่ยัง ข่อยรถยันบ่ยัง เจ้าบ่ฟ้อนติเถอะ
บ่ทันฟ้อน
ฟ้อนฟ้อนเด้อนังเด้อเด้อนังเด้อเด้อเด้อนังเด้อตึงตึง
ตึงตึง ยังไงเนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟังเพลงบ่เถา ยายวาดก็หาเพลงห่วงบ่ถือดอกพี่น้องเอ้ย
สวยเสียจริงแม่คุณ บุญเหลือเกินที่ได้เจอ
โอ้ย เมื่อยสั่นจังไดเนาะหาหมองไปก็บ่ได้ข่อย โอ้ยคิดฮอดแฮง นอนบ่หลับเด้อพี่น้องเอ้ย เอาฟังนี่ก่อนเด้อ
เออฟังดิฟังดิมันไปบ่ได้เด้อ
ได้ได้เอาฟังนี่ก็ได้ สิบ่เต็มตาเพิ่นติเถาะ
ยังไง
ซ่อมมึงหน่อยเนาะ
โอ้ยฝ่าวยางมาสั่นพี่น้องเอ้ยอย่ามาท่านเพิ่น
ยุ่มขี้ยุ่มเหี่ยว เอ้ย ขอบคุณเด้อเจ้าป่าเจ้าเขา จงไว้ให้อีหลาอยู่ เฮ้ย เบ้ยคือหยังหาเกียรติ อย่าเฮ็ดแนวนั้น อย่าเฮ็ดแนวนั้นอย่าทำ อยากจะวาดอะไรตั้งนี้พี่น้อง พอเบาเขียดเพิ่นก้มดันขึ้นแล้ว หยุมวันนี้ไหม อย่าหยุมพี่อย่าหยุม
โอ้ยไปก่อนนะเต็มนี่
เต็มแล้ว โอ้ยหมองนี้บ่ถึงแล้วบัดนี้
โอ้ยขอบคุณหลายๆเจ้าที่เพิ่นจงไว้อยู่
เรียนเคยว่ะผู้ลงคุณ ไปขึ้นไปมันก็คอนแตกด้วยนะพี่น้อง เนาะแค่เหลียวเห็นมามันแตก
เด้อพี่น้องโอ้ยงามคักงามแน่
เบิ่งพี่น้องเครื่องกระตาเหรอ
ดีทุกดอกเนาะ
ดีทุกดอก จะงามไรกำไรเออ
ดอกสิบ่งามติ
แม่น เจ็บผมก็แน่ คนก็สิทุกคน
ที่ถูกขอนมีหมูเหยียบเลยเนี่ย
ว่าพี่น้องเป็นสั่นเป็นเหลือบอยู่ กำไรยะกำไร จริงเนี่ย ยายบาดห้องเพลงบ่ออกเลยพี่น้องบ่ฮู้จักเพลงห้องเลย โอ้ยรู้สึกผ่อนคลาย หน่อยนึงแล้วเถอะ
แม่น
หนึ่งหันตี้ <laughs> ยังบ่ทันได้เบิดด้วยจ้ะนี่พี่น้องปะ ครึ่งกระตาไปแล้วจ้ะ
เอาถอดไปปุ๊บ
จับตาไว้นะคะบ่เอา
บ่เอาเลย
ทั้งนี้ก็สิมั่วสิไล่มาเลยจ้ะพี่น้อง มันสะท้อน
บุคมไม่พอได้พี่น้องยันตก
โอ้ยรู้สึกผ่อนคลายแล้วพี่น้องเอ้ยมันหันที่ความดันมันขึ้น
ย่างเฝ้าหลายพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ถึงย่างถึงกินน้ำเต้าหู้ก็ได้
ตัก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 มันได้แล้ว ถึงย่างถึงเรียน ย่านบ่ทันเพิ่นเนาะ ขอนเดียวกันนี่แม่ หมองนี่เขาบ่เห็นแตกเลยเด้อมันน่ะ
เนาะ
เอา อะไรก็เกิดขึ้นได้ เก็บน้ำในระบาด
เก็บเก็บ เก็บเรื่องอะไรสิเบิ่ง
อันนี้เอาให้แน่เนี่ย
ใจ
จกบ่ได้เด่น
ทางไต่แต่ในบ้าน ว่ามันเดี๋ยวเห็นเนาะให้เบิ่งเบิดบ่อันนี้
เบิ่ง
โอ้เบิดอยู่
ได้แล้วก็เก็บเบิดเลยจ้ะเนี่ย
ค้อนเดียว
คอนเนี่ยเง่าอาดหลาดเลยเด้อจ้ะเนี่ย เนี่ย คอนกระตาขึ้นมาเลยจ้ะ ไปลุ้นน้ำกันต่อว่าเขาสิเต็มบ่มื้อนี้ เขาเลยบ่เห็น ฉันกดเลย ได้ขอนนั่นแล้วก็ย่างพี่น้องเลย อยากสิได้พ่ออีกบ่เนาะ ไปลุ้นไปน้ำกันเบิ่ง แต่ละขอนนี่ ว่ามันบัก10 โลเลยจะห่างกัน ออกไปก็จังใดพี่น้อง
เนาะยางมาต่ำพอดีไหมพุ่นน่ะ
งามจุนพูนอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ หักตะงาลง แล้วเฮาก็พ่ออยู่นี่จ้ะพี่น้องนี่ แต่ว่าเทิงๆน่ะเห็นไว้น่ะจ้ะคุณมึงเนี่ย
โอ้ยบ่ได้
โอ้ย
ได้ดอกเดียว นอนจอเบิดพี่น้องเอ้ย
นอน นอนเจาะนอนเจาะ
นี่ก็ยังงามอยู่ดิ
ขอนบากกะสิยังบ่บุ ได้ดอกเดียว อันนั้นโอ้ย ไปคนละฟังพี่น้อง
นี่บอกโอ้แม่นดีอ่ะ
หลายบ่ เก็บโลด
เก็บเลยละมันเก็บไว้นั่น
คนละฟังแล้วดิ
ที่เราฟังพี่น้องเอ้ยถามมาก็ได้
เห็ดน้ำหมาก สองดอก ไม้เก้าห้องละพี่น้อง ขางคว้างนี่ สิเต้นใส่อีกติเด้อดังเด้อบ่เออดังเด้อติ คุณน่ะอากลากที่พี่น้องเอ้ย
ไปฮอดกัน
คุณน่ะ
เอาเลยเนาะ
เอาได้ละอันเอาบ่ได้ก็ไว้นี่ละ มันจะมาเอาไหม
ได้ไหม
แม่น
ได้อยู่
นี่ละเอาได้อยู่นี่ เอา เขาบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งต้นเขายันเขาตกขอน ถ่ายเบิ่งน้ำพุ่น บัดนี้เจ้าสิกินจังไดครับ
อยากจะใส่ถุงไม้อยู่
ไม่เป็นหยังดอก
ก็คือมันใส่ถุงไม้น่ะ เป็นบดขอนเลย
นอนเจาะช่วงนี้ฝนตกใส่ แต่เสียดายเนาะ นอนกินเบิดพี่น้อง เก็บไว้ตรงนี้นะ
มีสามดอกพี่น้องเอาไป โอ้ย เบิดเลย
ขาแบบเลยล่ะเนาะจับขาเพิ่นน่ะเนาะ
ติดหอกไป ขาไปแบบเล่นได้แหละ ขาแข็งใส่ขาอยู่หน่อยนึง
อยู่ไกลแล้วก็มา เพราะว่าเราคิดถึง
ทางนี้ปักไข่นี่
ใช่ใต้บ่
ดอก บ่ เบิดพี่น้องบ้าน
ดอกนี้ตึงซึ้งเลยบ่ อย่างนอนกินก็
ใครอยู่อันนี้ ต้องหาเบิ่งดู
โอ้ยเห็ดผึ่งกอแซ่บๆเหลืองอุ้ยเฮ้ย
โอ้เมียนอีเดีย
เอาแล้วไปเถอะ
เอาอีกแล้ว อ่อนๆอยู่เนี่ยเนาะ
อ่อนๆ เอาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ถึงช่วงท้ายของเฮาแล้วจ้ะมื้อนี้
ไปเลยครับ
เต็มกระตาอยู่จ้า เห็ดกระด้างอ่อนๆนี่พี่น้อง ดอกงามๆ มันซ่อนหลาย
กับเห็ดหนาขาวหนาเลยน้อยนึง
เห็ดหน้าขาว นั่นเลยอ่ะ ก็มีมาน้องมาแน่งละจ้านี่นี่ละ ก็ขอบคุณ FC ทั้งเก่าทั้งใหม่ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เฮาสองคนนะจ้า ก็ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมเนาะจ้าเนาะทั้งเก่าทั้งใหม่ สำหรับผู้ที่สิถามว่าไปโคกใดคือบ่บอกมือบอกเว้นแน่ <laughs> ยายวาดก็บ่ได้บอกมือดอกเนาะจ้า ไปแต่ละโคกก็บ่ได้ซ้ำโคกเนาะจ้ะพี่น้อง ไป จังค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ